สวิตช์ประตูฝาหน้าเครื่องซักผ้า การทำงานเป็นยังไงง่ายๆครับ ไปดูกัน เมื่อเราแกะออกมาก็จะเจอ 3 ขานะครับ โดยไม่ยากครับขาที่1เนี่ยจะมีสักเป็นลายครับ เรามาดูลายนะครับ ขาที่1เนี่ยมันต่อกับอะไรบ้างเนาะ ก็ต่อกับก้านกระดกนะครับ ก็จะถูกส่งมานะครับ มีสักเป็นลายบริเวณด้านบนของแผ่น bimetal แล้วก็รอที่หน้า contact เนาะ เตรียมวิ่งออกขากลางในกรณีที่มันต่อกันนะครับแล้วมันจะต่อกันได้ยังไงนะครับ ก็จะต้องมี neutral นะครับ ไปครบวงจรที่บริเวณแผ่น bimetal นะครับ เมื่อกี้เรามีลายเนี่ยไปรออยู่บริเวณด้านบนแล้วถูกไหมลายที่มาจากขาหนึ่งผ่านสะพานมารอที่ด้านบนของแผ่น bimetal นะครับ เมื่อได้รับ 220 แล้วเกิดความร้อนนะครับ โลหะโก่งตัวนะครับ ดันขึ้นก็จะกดตรงด้านซ้ายลงนะครับทำให้แผ่นหน้า contact เนี่ยกระดกขึ้นติดกันและวิ่งออกขากลาง ไอ้ลิ่มดำๆเนี่ยก็จะกระดกขึ้นครับ เรามาดูจริงๆกันนะครับ จ่าย 220 เข้าไป ก็สังเกตว่ามันจะค่อยๆ กดนะครับ เมื่อกดปั๊บหน้า contact ต่อลิ่มดำๆยกขึ้นนะครับ ถ้าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับลิ่มดำๆก็จะมาขัดอยู่กับสลักนะฮะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ปลดล็อกประตูได้นั่นเอง แต่ถ้าเราไม่จ่าย 220 นะครับ โลหะก็จะหดตัวลงทำให้ชุดหน้า contact เนี่ยจากกันและลิ่มดำๆก็ถูกกดลงด้วยครับ ดังนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดประตูได้แล้วนะครับ ส่วนขากลางเนี่ยก็ไม่ได้มีลายวิ่งออกมาแล้วนั่นเอง